สวัสดีครับ พามาชมบ้านสวยๆนะครับ พามาชมบ้านสวยๆนะครับ บ้านสวยๆงามๆนะครับ นี่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ปิดงานแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเสาโชว์นะครับ เสาโชว์ นะครับตอนนี้จะเป็น คิ้วสแตนเลสนะครับ คิ้วสแตนเลสเหลี่ยมนะครับ รูปเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น กระเบื้องนะครับ กระเบื้องลายหินสีเทา เสาโชว์นะครับ เสาโชว์ ดูแบบบ้านที่สวยนะครับ ตัวนี้ราวระเบียงครับราวระเบียงก็ จะมีไฟกิ่งนะครับ ไฟกิ่ง สวยนะครับ นี่คือระแนงนะครับระแนงเหล็กนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นระเบียงบางตานะครับ สวย อันนี้ก็เป็นเสาโชว์ นะครับ ตัวนี้เป็น มันจะใช้ คิ้วสแตนเลสเป็นเหลี่ยมนะครับ จะเข้ากับตัวบ้านนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับ ตัวนี้บัวสำเร็จ รูปมาติดขอบหน้าต่างนะครับ การติดบัวนะครับ ติดบัวต้องห่างจากหน้าต่างประมาณ5 เซนนะครับ ติดบัวสำเร็จรูปนะครับ ห่างจากหน้าต่างเพราะว่าตรงนี้จะเราสามารถที่จะติดเหล็กดัดได้ในอนาคตนะครับ เจ้าของบ้านติดเหล็กดัดได้ในอนาคต เราต้องห่างจาก ตัวหน้าต่างนะครับ5 เซนนะบางคนเอามาติดเนี่ยนะครับมาติดอะไร ติดเหล็กดัดไม่ได้นะครับ เราต้องห่างประมาณ5 เซนเพราะว่าตรงนี้จะเจาะไปติดเหล็กดัดได้นะครับ ตัวนี้ก็หลังบ้านนะครับนี่บันไดขึ้นนะครับ บันได3ขั้นนะครับ ใน3ขั้นนั้นเจ้าของบ้านจะเขาจะใช้สไตล์ที่แบบบังหน้าทาสีนะครับข้างบนปูกระเบื้องนะครับ เหมือนข้างหน้าเลย ตอนนี้จะเป็นบันได3ขั้นนะครับ ขึ้น2ทางนะครับ ขึ้น2ทางก็ตัด45นะครับ ตัด45นะครับ ตัด45ทาสีไอ้บังหน้านะครับ ลูกเหยียบจะเป็นบันได นะครับ มาชมข้างในนะครับ โอเคแล้วจะเป็น ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ ข้างในจะเป็นไฟ ไฟหลีกนะ มันจะเป็นเส้นยาวๆแล้วก็ถ้าวางในหลุมจะมี ไฟโผล่ มานะครับ มีไฟโผล่มานะครับ ถ้าสมมติเราปิด ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีแค่ไฟในหลุมนะครับ มันจะมีไฟแค่ในหลุมนะ ไฟในหลุม โอเคครับผม ตอนนี้เป็นห้องน้ำนะห้องน้ำถือว่าสมมติเราเปิดไฟ เราจะ ปิดไฟนะครับเปิดไปแล้วเปิดพัดลมดูดอากาศก็ทำงานทันทีนะครับเราจะจำ พัดลมดูดอากาศกับหลอดไฟอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ เปิดไฟ ปุ๊บปิดไฟปุ๊บมันก็ พัดลมดูดอากาศมันก็ปิด ถ้าเปิดไฟปุ๊บ พัดลมดูดอากาศมันก็เปิดนะครับตอนนี้จะเป็นช่องแสงนะครับช่องแสงบานกระทุ้งนะครับบานกระทุ้ง โถส้วมนะครับกระทัดรัดดีนะครับ ครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นห้องครัวนะห้องครัวนะครับห้องครัวนะตัวนี้ ห้องครัวนะครับมีเคาน์เตอร์ซิงค์นะครับซิงค์ล้างจานตัวนี้อ่างล้างจานนะครับ เปิดไฟเปิดน้ำครับ เปิดน้ำมันก็จะมี ตัวนี้เคาน์เตอร์ ครัวนะซิงค์ล้างจานนะ ตัวนี้ก็จะปูกระเบื้องขึ้นสูง ปูกระเบื้องสูงประมาณ3แผ่นนะครับ3แผ่น40ประมาณเมตร20สูงได้ประมาณเมตร20นะครับ3แผ่นใส่คิ้วให้สวยงามนะครับ ใส่คิ้วตามขอบนี่ให้สวยงามครับ ตัดเข้ามุม45นะครับ เข้ามุม45ให้สวยๆนะครับ เก็บรายละเอียด บางคนช่างก็ทำได้แต่การเก็บรายละเอียดในต่างกันนะครับการเข้ามุม45นะครับ เข้ามุม45นะครับเรา ต้องทำให้ เนียบๆตรงไหนนะครับเข้ามุม45นะ โอเคห้องครัวนะครับมีซิงค์เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ เปิดได้นะครับ เปิดได้ใส่ถ้วยใส่ชามได้นะครับตัวนี้ก็คือ เปิด service เดินท่อประปาท่อน้ำนะครับท่อน้ำดีท่อน้ำเสียนะตอนนี้ใส่ ถ้วยใส่ชามนะครับช่องนี้ก็ใส่แก๊สนะครับเวลาแก๊สมาก็ดันแก๊สเข้าไปเลยนะครับดันแก๊สเข้าไปเลยความกว้างก็ประมาณ45เซนนะครับกว้าง45เซนได้นะครับแล้วก็ สูงก็ประมาณนัก top ตัวนี้ประมาณสูง85เซน80ถึง85เซนนะครับอย่าเกินนี้นะครับมันอาจถ้าเกินนี้มันจะสูงเกินไปนะครับ ก็จะมี ท่อไปใส่ สายแก๊สนะครับท่อไปใส่สายแก๊สนะ ครับผม โอเคครับบ้านหลังนี้ พามาชมบ้านสวยๆนะครับผม งบน้อยๆไม่ถึงไม่เกินล้านนะไม่เกินล้านบ้านหลังนี้ผมทำอยู่ที่950,000นะครับบ้านหลังนี้ ก็โอนะครับในระดับหนึ่งนะครับ ดูบ้านสวยๆนะครับ ย้อนแสงนะครับ อันนี้ปิดงานนะครับเทพื้น ตัวนี้คือพื้นขัดหยาบ โอเคครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ